ด้วย
อะฮะ
ค่ะ ครูนันมันธนาทุนศิรินะคะ จากโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร กลุ่มสาระการเรียนรู้
อ้าว นี่เหรอ เป็นพี่น้องกันเหรอ?
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะ ตัวนวัตกรรมของครูจะเป็นระบบรดน้ำนะคะซึ่งตัวนี้นักเรียนจะเขียนโปรแกรมโดยใช้บอร์ดสมองกลฝังตัวคิดไบต์ค่ะเพื่อควบคุมการทำงาน
อือฮึ อือฮึ
อาทิเช่น จากการทำงานตรงนี้เมื่อกดสวิตช์หนึ่งอะค่ะ จะทำการปั๊มน้ำแล้วสถานะบนหน้าจอจะโชว์คำว่า on ค่ะ
อือฮึ
อ่าก็คือเปิดแต่ถ้ากดสวิตช์สองก็คือจะ
อันเนี้ยเขาไอเดีย
off ปิดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็หยุดการทำงาน
อันเนี้ยเขาไอเดียดี
ซึ่งในส่วนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
เหรอ อืม อือฮึ สนใจบ้าน
สนใจบ้าง
ไงท่านที่ปรึกษาสนใจบ้านใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ครับ? <chuckles>
เพราะว่ามันมันมีมีแนวความคิดทางด้าน engineer ทางด้านวิศวะ
ใช่ อะฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้คณบดีวิศวะของ
ของลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบังอยู่ไหนอะไปยังเนี่ย
อือฮึ
อ่ะ น่าจะกลับแล้วค่ะ
ไป ดูดูแล้ว
มาแล้วค่ะ
อยู่แล้วอืม
ค่ะ
ๆ นะ เนี่ยความคิดเด็ก ๆ ดูสิ มันทำได้
อ่า
ค่ะ
นะ รดน้ำอัตโนมัติ
ใช่
สุดยอดเลย
ใช่
อะฮะ
ส่วนตรงนี้นักเรียนเขาต่อยอดมาเป็นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ
ดีมากเลย อ๋อนี่อยู่มาบตาพุดนะ
มาบตาพุด
ค่ะ
อ๋อ อีซี
จังหวัดระยองค่ะ
ท่านที่ปรึกษา
ใช่
มาบตาพุดเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเป็น smart city แล้ว
ผู้ว่าเป็นหลานเนี่ย
อา
ที่ระยอง
อุ๊ย ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไประยองแล้วจะไปเยี่ยม
ครับ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
นะฮะ เออ
อาทิตย์หน้าเขาจะลงโรงเรียนมาบตาพุดวิทยา
อะฮะ เด็กที่นี่เขาเก่ง
ใช่
มาบตาพุด เพราะว่าทาง ทาง ปคต ปตท. ใช่ไหม ปตท. ไปทำให้ อืม แต่ก็ทำ ก็ทำโรงเรียนของเขาไง โรงเรียน โรงเรียนไม่ใช่นะ
มาแล้วค่ะดี
อาจารย์ไปได้อะไร
ค่ะ
ได้ได้รางวัลแล้วเปล่าคะ
มาเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ได้รางวัลค่ะ
<laughs>
เหรอ
เดี๋ยวเก็บไว้พัฒนาต่อปีหน้าค่ะ
โอ้ย เหรอ
ค่ะ
นี่ชั้นมัธยมใช่ไหมคะ
ชั้นมัธยมค่ะ
เก่งมากเดี๋ยวไปเรียนต่อที่ลาดกระบังนะ
เนี่ย
ก็มีมีนักเรียนบางส่วนค่ะ
วิศวะ
ค่ะ
<laughs>
นี่กำลังอัดคลิปเขาไปเผยแพร่
เหรอคะ
ครับ
โอ๊ย
อ๋อดีเลย
นะฮะ ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ดูไม่เครียดเลยนะอาจารย์หน่อย
<laughs> ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเราก็จะให้นักเรียนคิดต่อว่าจาก จากสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการกดปุ่มด้วยมือเนาะ
ครับ
นักเรียนอยากจะต่อยอดหรือพัฒนาให้ตัวระบบเนี้ยมันทำงานแบบอื่นอย่างไรได้บ้าง อาทิเช่นสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือ
อืม
หรือใช้ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ เซ็นเซอร์วัดความชื้นอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
หรือนอกจากตัวระบบรดน้ำแล้วมันมีระบบอื่นอีกไหมที่นักเรียนจะพัฒนาต่ออ่ะ เป็นตัวเซ็นเซอร์หัววัดแสงค่ะเพื่อทำการเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะคะ
อะฮะ วัดแสง อืม
เมื่อทำการเขียนโปรแกรมเรากำหนดค่าหัววัดแสงอะค่ะ เราก็อาจจะทดสอบโดยการหลอกตัวบอร์ดอะค่ะว่ามืดแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ
อืม
หรือ
อืม
เมื่อเอาออกค่ะ ค่าแสงเป็นเท็จตัว บอร์ดก็จะทำการปิดไฟให้ค่ะ หรือเช็คสถานะผ่านมือถือ
อืม
ซึ่งตรงนี้เด็กก็ต้องไปคิดค้นและเขียนโปรแกรมค่ะ
อืม
เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียนนะคะว่าต้องการระบบแบบใดค่ะ
ต่อ อะฮะ ใช่
ในส่วนนี้มีข้อเสนอแนะใดๆเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้เยี่ยมมาก เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
คือคือ ไม่รู้นะมาบตาพุด กัน ห้าจี กำลังจะมานะเนี่ยความคิดเด็กพวกนี้นะ
ค่ะ
ไปร่วมกับชุมชนร่วมกับอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม นะ
พอเด็กเขาได้ลงมือทำ
ใช่
เขาอะก็จะเกิดความ สนใจอยากเรียนรู้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จุดประกายความคิดให้เขาอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเฮ้ย ถ้าแบบนี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้มันทำได้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะได้คิดต่อค่ะ
เออเออ เพราะว่าเพราะว่ามาบตาพุดมันเป็นอำเภอแรกที่ได้ใช้ ห้าจี อันแรกอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเด็กมันได้เออในสมองมี ห้าจี ในการพัฒนาพวกนี้ไปเนี่ยเนี่ยผ่านมือถือผ่าน ห้าจี ผ่านอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเออมันก็ทำให้เด็กเหล่านั้นมัน ไปได้ค่อนข้างจะ
เกิดไอเดียใช่ไหมคะ
เกิดไอเดียได้
ในการสร้างนวัตกรรม
ใช่ใช่สร้างนวัตกรรม
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมากโอ้ขอบคุณครับยินดีครับครับอืม
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ